เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเข้ามาแล้ว ในหน้ารายการสั่งซื้อก็จะเกิดข้อมูลขึ้นแบบนี้นะคะสถานะก็จะเป็นรอชำระ ในมุมของแอดมินเราก็คลิกเข้าไปดูได้ว่าลูกค้ารายนี้สั่งสินค้าอะไรบ้างนะคะ และถ้าหากว่าเราอยากจะมาปรับ status ของลูกค้าเช่นแบบเขาอาจจะชำระเงินเข้ามาแล้ว หรือจะจัดส่งสินค้านะคะให้ไปคลิกที่ดูรายละเอียดที่มุมบนทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ระบบของตัว R-Shop เนี่ยมันจะเชื่อมโยงแล้วก็ลิงก์ไปที่ CRM ให้อัตโนมัติเลย พอเราคลิกที่ดูรายละเอียดนะคะ ก็จะพาไปยังหน้าของระบบ CRM ก็จะเปิดรายการสั่งซื้อตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็มา เรียกว่าปรับสถานะของรายการสั่งซื้อตัวนี้ได้ เช่นดูซิว่าลูกค้าเนี่ยมีการชำระเงินขึ้นมาเข้ามาหรือยัง เช่นแบบดูสลิปของลูกค้านะคะ แต่มันก็ต้องเป็น manual นิดนึงนะคะ ก็คือเราก็ต้องมากดเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้ด้วยตัวเอง เนาะอันนี้ในมุมของแอดมินนะคะ ลูกค้าชำระเงินมาแล้วแล้วก็กดเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้ มายืนยันข้อมูลทะเบียนลูกค้านะคะ เพื่อบันทึกข้อมูลของลูกค้าเอาไว้ ตรงนี้ก็กดยืนยันได้เลย และลูกค้าชำระเงินผ่านช่องทางไหน วันไหนเวลากี่โมงนะคะตรงนี้ก็ระบุรายละเอียดได้ เลือกได้ คลิกยืนยัน ค่ะ เมื่อเรามีการปรับ status ของลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเองก็จะได้รับข้อมูลผ่านทางอีเมลนะคะ ในทุกๆ ครั้งเลยนะเพื่อจะได้เช็คได้ว่าโอเค ตอนนี้ร้านค้า เช็คให้เราแล้วว่าสถานะการชำระเงินเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาถ้าเกิดว่าร้านค้าเองจะส่งสินค้าให้ลูกค้า ก็จะต้องมีการพิมพ์ที่อยู่ในการจัดส่งต่างๆนะคะ ในระบบของตัว CRM เนี่ยก็ทำได้เลยที่หน้านี้นะคะ คือไปที่จุด 3 จุดมุมบนทางด้านขวามือ แล้วมาเลือกที่พิมพ์ที่อยู่ในการจัดส่งนะคะ จะมี 3 แบบให้เราเลือกก็คือเป็นแบบ A4 แบบครึ่ง A4 หรือว่าเป็น1/4นะคะ จากนั้นพอคลิกที่ยืนยัน ระบบจะดึงข้อมูลที่อยู่ที่เป็นของร้านค้า แล้วก็ข้อมูลของลูกค้านะคะ มาแสดงผลให้แบบนี้เลย แต่เวลา เลือกเป็นแบบ 4 แบบแบบนี้นะคะ แนะนำนิดนึงว่าให้เลือกหลาย ๆ รายการ เช่นเราเลือกเป็น 4 รายการ แล้วก็ มาทำการปริ้นนะคะ มันก็จะมีข้อมูลครบทุกส่วน แต่อันนี้มันมีแค่รายการเดียวเนาะ ตรงนี้เราก็สามารถกดปริ้นจากระบบตรงนี้ได้เลย นะคะ โอเคจากนั้นเมื่อเรามีการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าแล้ว อีกส่วนที่สำคัญเหมือนกันก็คือเป็นเรื่องของเลข tracking ที่เราต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะ เราก็ทำในหน้านี้ได้เลย พอเราไปส่งสินค้าปุ๊บก็กดที่เสร็จสิ้นขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อปรับสถานะให้มันอยู่ในระหว่างจัดส่ง ช่องทางที่เราส่งให้ลูกค้าช่องทางไหน ปัจจุบันของเราเนี่ยมีการลิงก์ไปกับไปรษณีย์ไทยแล้วก็เคอรี่นะคะมี2เจ้านี้เนาะหรือถ้าเราเลือกการจัดส่งเป็นแบบเจ้าอื่นเราก็อาจจะเลือกอื่นๆหรือไม่ระบุได้นะคะ แล้วก็ต้องมากำหนดใส่รายละเอียดเข้าไปที่เป็นเลข track นะคะ ยกตัวอย่างเนาะ วันนี้นะคะ ใส่รายละเอียดของวันที่ลูกค้าชำระเงินเข้ามา แล้วก็กดยืนยันค่ะ ลูกค้าเองจะได้เลข track ที่เข้าไปทางอีเมลนะคะ ส่วนในมุมของแอดมินถ้าเราอยากจะมาดูสถานะว่าตอนนี้สินค้ามันถึงมือลูกค้าหรือยังนะคะ ก็มาเช็คได้จากสถานะที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ จะมีปุ่มให้คลิกได้ พอคลิกเข้าไปจะไปยังหน้าของตัว Kerry นะคะ ไปที่หน้าเว็บของ Kerry เลย แล้วก็ จะดึงเลขเนี้ยมาเช็คได้นะคะ ว่าตอนนี้สินค้าอยู่ที่ ถึงลูกค้าหรือยังอยู่ตรงไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อว่าในมุมของแอดมินก็จะได้มาปิดตัวรายการสั่งซื้อตัวนี้เช่นกัน เช่นตอนนี้สินค้าถึงมือลูกค้าแล้ว เราก็มากดเสร็จสิ้นขั้นตอนนี้เพื่อปิดรายการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ และลูกค้าเองเขาก็จะได้รับ point หลังจากที่เรากดที่ปิดรายการสั่งซื้อ เพื่อเป็นการป้องกันเนาะไม่ให้แบบว่าบางทีเราให้ point ไปก่อนแล้วลูกค้าจะไม่ชำระเงินเข้ามาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะให้เสร็จสิ้นทุกขั้นตอนก่อนแล้วลูกค้าจะได้รับ point เพื่อสะสมไว้ในการใช้ครั้งหน้าประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นส่วนของรายการสั่งซื้อที่อยู่ในระบบ CRM เนาะซึ่งมันก็จะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ป้ายกำกับก็คือส่วนใหญ่ก็เราจะใช้ในการเป็นการแยกประเภทของตัวสินค้าอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเราขึ้นอยู่กับการใช้งานเนาะว่าเราอยากจะได้ป้ายกำกับมาใช้เป็นส่วนไหน เช่นอาจจะแยกประเภทลูกค้าแยกประเภทสินค้า เราก็มาสร้างป้ายกำกับได้ ให้แอดมินเห็นเองที่หลังบ้านนะคะว่ามันมี สินค้าประเภทไหนบ้าง อะไรประมาณนี้ก็คือมาคลิกที่เนี่ยค่ะเพิ่มป้ายกำกับได้ตั้งชื่อแล้วก็เลือกป้ายกำกับได้เลยเช่นสมมติว่าเป็นลูกค้าเครดิต30วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะยกตัวอย่างนะคะแล้วเราก็มาเลือกป้ายกำกับ เนี่ยก็กด add ได้เลยนะคะหรืออาจจะแยกเป็นประเภทของสินค้าก็ได้ว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าประเภทอะไรแล้วเราก็นำป้ายกำกับตรงเนี้ยไปติดเอาไว้ที่ตัวรายการสั่งซื้อที่เกิดขึ้น นะคะก็ไปคลิกที่จุด3จุดแล้วก็มาเลือกติดป้ายกำกับได้เลย เนี่ยก็มาติดเลือกนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าเครดิต30วันมีจำนวนแบบ10รายแล้วเราอยากจะดูแค่กลุ่มของป้ายกำกับนี้เราก็แค่มาคลิกที่ป้ายกำกับตรงนี้มันก็จะโชว์แค่เฉพาะลูกค้าของป้ายกำกับนั้นๆตามที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็ ประโยชน์ของป้ายกำกับเนี่ยใช้ในการแบ่งแยกประเภทนะคะ โอเค ตรงนี้คือส่วนของการใช้งานที่ระบบ Shop เชื่อมกับตัว CRM นะคะ แต่ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตัว CRM ของเราเนี่ยเรามีการรับข้อมูลจากหลายๆช่องทางนะคะ ไม่ได้มีแค่ทางเวลาลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเท่านั้นเนาะ แต่ว่าจะมีเรื่องของเวลาที่ลูกค้ากรอกแบบฟอร์มเข้ามาผ่านหน้าเว็บไซต์ ข้อมูลจะถูกส่งไปที่ระบบ CRM ให้อัตโนมัติเลยนะคะ หรือว่า ลูกค้ามีการ ทักแชทเข้ามาผ่านทางตัว Chat Day เช่นลูกค้าอยากจะสั่งซื้อสินค้าเนี่ย แต่คนส่วนใหญ่ก็จะชอบพิมพ์เข้ามาถามก่อน มาสอบถามข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วเขาอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะตอนนั้น เราก็ต้องมีการติดตามผลเขานิดนึงนะคะว่าโอเค อาจจะต้องมีการส่งใบเสนอราคา ส่งอีเมล หรือว่ามีการบันทึกข้อมูลการพูดคุยเอาไว้ก่อนนะคะ เราก็ไปใช้งานในส่วนของตัวระบบ CRM ได้ หรือถ้าลูกค้ากรอกแบบฟอร์มผ่านทางตัว widget ก็ใช้งานระบบก็จะมีการส่งไปให้ที่ระบบ CRM ด้วยเช่นกันนะคะ จะสังเกตว่ามันมาได้จากหลาย ๆ ช่องทางเนาะอันนี้ก็คือมาจากช่องทางในการแบบออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ นี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่ระบบ CRM เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เรา ดูของตัว website R-Shop ไปแล้วนะคะ ก็ไปที่ dropdown เหมือนเดิมค่ะ แล้วมาเลือกที่ RCRM ตรงนี้นะคะ ซึ่งในหน้า RCRM เนี่ย เราอาจจะถ้าเราคลิกเข้ามาในครั้งแรกเราจะเห็นแค่ข้อมูลที่เป็นตัวอย่างนะคะ แต่เนี้ยอุ้มมีการแบบไปเพิ่มไปลองกรอก แบบฟอร์มในหน้าเว็บไซต์มาก่อนหน้านี้นะคะระบบก็จะส่งข้อมูลมาที่ตัว CRM ให้อัตโนมัติตรงนี้เลยนะคะ หน้าตาของระบบ CRM เนี่ยจะคล้ายๆกับอีเมล ก็คือมันจะมี inbox เข้ามาเมื่อเกิดรายการ lead หรือมีข้อมูลที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้า inbox แบบเนี้ยแล้วก็จะเป็นตัวสีเข้มๆเหมือนกับว่าเป็นเมลที่เรายังไม่ได้เปิดอ่าน ก็เราสามารถดำเนินการอะไรได้บ้างในหนึ่ง lead ที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือมาได้จากหลายช่องทาง มาจากตัว Chat Day ก็ได้ มาจากตัว widget หรือมาจากที่ลูกค้ากรอกแบบฟอร์มในหน้าเว็บไซต์นะคะ หรือถ้ามาจากช่องทางออฟไลน์ เช่นไปพูดคุยกับลูกค้า หรือไปออกบูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราได้ข้อมูลมา เพราะฉะนั้นมันจะเป็นทางออฟไลน์เนาะ ก็มาสร้าง lead เพิ่มได้นะคะ ก็คือมา add ข้อมูลที่ เนี่ยค่ะด้านล่างมันจะมีเป็นสัญลักษณ์บวก ให้เราคลิกสร้าง lead ใหม่ ตรงส่วนนี้เราก็มาใส่ข้อมูลที่เป็นชื่อเบอร์โทรแหล่งที่มาของลูกค้ารายนั้นนะคะยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลองสร้างดูสักหนึ่งคนนะคะ เลือกแหล่งที่มาเช่นเขาอาจจะมาจากทางงานอีเวนต์นะคะ มีข้อมูลอื่นเพิ่มเติมจริงก็สามารถระบุลงไปได้เลยนะคะแล้วก็บันทึกไปเลย ก็จะมีข้อมูลที่ส่งมาแบบนี้ จากนั้นถ้าเราต้องการจะดำเนินการใดๆนะคะเช่นอยากจะส่งอีเมลอยากจะส่งใบเสนอราคาหรือว่าบันทึกข้อมูลเอาไว้ค่ะก็เข้าไปที่ข้อมูล lead นั้นๆนะคะ ข้อมูลของลูกค้ารายนั้น เช่นคนนี้คุณสวัสดีวันเสาร์นะคะเราคลิกเข้ามาเราจะเห็นข้อมูลที่เป็นชื่อเบอร์โทรอีเมลนะคะแล้วก็ระบบก็จะบอกได้ว่าเป็นใครที่ดูแลอยู่ เนาะ ตรงนี้จะมี step นะคะซึ่ง step ตรงนี้จะสัมพันธ์กันกับข้อมูลใน R Insight ก็คือข้อมูลสถิติที่เราจะไปดูได้ว่าตอนนี้ลูกค้าเราเนี่ยอยู่ใน step ไหนจำนวนเท่าไหร่ถ้าเราปิดการขายได้มันจะเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะมันจะลิงก์กันกับตัว Insight เนาะ แล้วก็ในมุมของ เวลาที่เราจะติดตามลูกค้าค่ะสามารถเพิ่มบันทึกส่งอีเมลจากในระบบ CRM ได้เลยนะคะตั้งเวลาแจ้งเตือนได้สร้างใบเสนอราคาใบแจ้งหนี้ได้หรือว่าดูรายละเอียดของข้อมูล lead ต่างๆระบบก็จะบอกเลยว่ามาจากแหล่งที่มาจากช่องทางไหนมาจากตัว website นะคะนำเข้ามาด้วยวิธีการใดหน้าอ้างอิงเนาะมาจากหน้าไหนประมาณนี้มีถ้าเรามีแบบบันทึกโน้ตหรือว่าลูกค้ามีการส่งข้อความเข้ามาเนี่ยก็จะมีรายละเอียดบอกด้วย นะคะข้อมูลของลูกค้าเองเราแก้ไขได้ เดี๋ยวจะลองสร้างใบเสนอราคาให้ดูแล้วกันเนาะในตัวของระบบ CRM นะคะเราสามารถทำได้หลายๆส่วน ซึ่งการสร้างใบเสนอราคาตรงนี้มันจะเป็น template สำเร็จรูปขึ้นมาให้เลย ก็มาคลิกที่สัญลักษณ์ที่เป็นรูป เอกสารนะคะคลิกสร้างใบเสนอราคาเนี่ยระบบก็จะดึงข้อมูลมาให้นะคะ ส่วนหัวด้านบนตรงนี้เป็นข้อมูลของธุรกิจของท่านเองเป็นชื่อร้านเป็นที่อยู่เบอร์โทรอีเมลต่างๆนะคะส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นข้อมูลของลูกค้า ด้านซ้ายมือเป็นข้อมูลของคนที่ออกใบเสนอราคานะคะ แล้วเราก็มา add สินค้าเพิ่มเติมเพื่อจะสร้างใบเสนอราคาค่ะ คลิกที่เพิ่มสินค้ามาเลือกได้เลย อันนี้มันจะเลือกเป็นสินค้าที่มีอยู่ในระบบนะคะ จำนวนเท่าไหร่ จริงๆอันนี้มันต้องมีเรื่องของราคาเข้าไปด้วยนะคะ มูลค่าต่อหน่วย100 บาทนะคะ ก็กดเพิ่มได้เลย แบบนี้ค่ะระบบก็จะมาคำนวณรวมกับภาษีให้ที่ด้านล่างแบบนี้มีหมายเหตุอื่นๆเพิ่มเติมก็ระบุได้นะคะนี่จะเป็นหน้าตาของตัวใบเสนอราคาพอเราสร้างใบเสนอราคาแล้วเราก็มากดบันทึกที่มุมบนทางด้านขวามือนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ใบเสนอราคาขึ้นมา1ใบนะคะและยังสามารถสร้างใบแจ้งหนี้จากใบเสนอราคาใบนี้ได้ วิธีการก็คือไปคลิกที่จุด3จุดด้านหลัง ดูตัวอย่างใบเสนอราคาได้นะคะเดี๋ยวคลิกให้ดูแบบเร็วๆนิดนึงเนาะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ไปส่งในแชทไปส่งตาม ข้อมูลที่เราต้องการได้ดาวน์โหลดเป็น PDF ได้นะคะคัดลอกใบเสนอราคาหรือแก้ไขข้อมูลหรือจะเป็นการสร้างใบแจ้งหนี้นะคะเดี๋ยวจะลองสร้างใบแจ้งหนี้จากใบเสนอราคาใบนี้ ระบบจะดึงข้อมูลมาให้นะคะ นี้เลยเราก็กดบันทึกไปเลย ถ้ากับว่าตอนนี้ก็มีทั้งใบเสนอราคาและใบแจ้งหนี้แล้วนะคะ ถ้าเราอยากจะส่งใบเสนอราคานี้ให้กับลูกค้า ก็ทำผ่านตัว CRM เลยค่ะ ไปที่เมนูตัวแรกนะคะที่เพิ่มบันทึกหรือส่งอีเมลแล้วก็มาที่แท็บการส่งอีเมลค่ะระบบดึงอีเมลของลูกค้ามาให้ดึงชื่อธุรกิจเรานะคะชื่อของลูกค้าหรือต้องการจะแนบไฟล์เนี่ยค่ะก็มาคลิกแนบเลยแนบไฟล์ใบเสนอราคา ก็มาติ๊กเลือกนะคะแล้วก็เพิ่มไป ตรงนี้จะเป็นใบเสนอราคาและใบแจ้งหนี้ที่เราสร้างเมื่อกี้นะคะ มีไฟล์อื่นๆก็อัปโหลดได้ นะคะแล้วก็กดส่งให้ลูกค้าผ่านในระบบได้เลย ให้ลองสังเกตดูด้านล่างตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นเหมือนประวัตินะคะว่าเรามีการบันทึกข้อมูลมีการพูดคุยกับลูกค้าหรือมีการโน้ตอะไรไว้บ้างเนี่ย ก็จะย้อนดูได้หมดเลยเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ไม่ได้หายไปไหนนะคะต่อให้นานแล้วหรือว่ามีใครที่มาดูแลลูกค้ารายนี้ต่อจากเราเนี่ยเขาก็ยังดูข้อมูลที่ผ่านๆมาได้นะคะ แล้วก็ใส่ข้อความเข้าไปแล้วก็กดบันทึกระบบก็จะ บันทึกเอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะแล้วนอกเหนือจากการที่บันทึกเอาไว้แล้วก็ยังต้องมีการมาตั้งเวลาแจ้งเตือนด้วยเพื่อเป็นการที่เราจะได้ไม่ลืมนะคะ เนี่ยก็มาที่สัญลักษณ์รูป นาฬิกา ตั้งได้ว่าจะให้แจ้งเตือนวันพรุ่งนี้3วันถัดไปสัปดาห์ถัดไปหรือว่าเราจะกำหนดเวลาเอง นะคะถ้ากำหนดเองต้องเป็นวันไหนเวลากี่โมงนะคะ ก็บันทึกไปประมาณนี้นะคะทีนี้พอเรามีการติดตามลูกค้ารายนี้แล้วนะคะส่งใบเสนอราคาส่งอีเมลต่างๆให้แล้วบันทึกข้อมูลแล้วนะคะก็จะเปลี่ยน status จากคุณลูกค้าคนนี้จากลูกค้าใหม่อาจจะอยู่ในขั้นตอนของนำเสนอหรือว่าต่อรองนะคะเราก็แค่มากดถัดไปได้เลย แล้วก็บันทึกข้อมูลทะเบียนลูกค้านะคะตรงนี้จะเป็นการบันทึกเป็น contact เอาไว้ที่ระบบ CRM เนาะกดยืนยันไปเนี่ยค่ะจะอยู่ในขั้นตอนต่อรองเนี่ย ข้อมูลตรงนี้อย่างที่บอกมันจะลิงก์กันกับตัวระบบ iInsight นะคะ สมมติว่าเราถึงขั้นตอนต่อรองก่อนละกันก็คลิกย้อนกลับไปเนี่ยค่ะข้อมูลที่เรามีการ ดำเนินการไปแล้วอย่างที่บอกเหมือนกับเมลที่เราเปิดอ่านแล้วค่ะมันก็จะเป็นตัวสีเทาอ่อนๆแบบนี้ ถ้าวันหนึ่งที่ถึง เวลาที่เราตั้งค่าเอาไว้ว่าให้มาแจ้งเตือนด้วยว่าต้องติดต่อคุณคนนี้เข้าไปมันก็จะกลับขึ้นมาเป็นตัวสี เทาเข้มๆเหมือนเดิมนะคะเหมือนกับเราต้องเข้าไปดำเนินการ กับข้อมูลของลูกค้าคนนี้ภายในวันนี้ นะคะเราจะดูเป็นในมุมมองรายการหรือว่าดูมุมมองปฏิทินก็ได้ ตรงนี้ค่ะมันก็จะดูเป็นแบบภาพรวมได้ว่าทั้งเดือนนี้หรือว่าสัปดาห์นี้เราต้องติดต่อใครไปวันไหนเวลากี่โมงนะคะมันก็จะมีในรูปแบบลักษณะแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลองปิดการขายของลูกค้ารายนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็คลิกไปแล้วก็ไปที่ปิดการขายซึ่งการปิดการขายเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของใบเสนอราคานะคะ ให้เราเลือกด้วยว่าเราต้องการจะปิดการขายด้วยใบเสนอราคาใบนี้ ก็คลิกที่ดำเนินการต่อ ค่ะตรงนี้ระบบก็จะไปคำนวณแล้วก็ไปแสดงเป็นสถิติในตัว iInsight ให้ว่าตอนนี้เราขายสินค้าอะไรไปได้เท่าไหร่สินค้าตัวไหนขายดีใครที่เป็นคนปิดการขายได้เยอะนะคะตรงนี้นอกเหนือจากการดูแลเรื่องของข้อมูลลูกค้าแล้วนะคะที่เราจะได้มาเป็นฐานข้อมูลของเราเองนะคะก็ยังมีเรื่องของการ ดูแลในส่วนของพนักงานหรือทีมงานในบริษัทของเราได้ด้วยเพราะว่าใครที่อาจจะเป็นเซลล์ที่ขายสินค้าให้ลูกค้าคนไหนขายได้ยอดขายเท่าไหร่ performance เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะดูได้ที่ตัว iInsight ทั้งหมดเลยนะคะ โอเคอันนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะสำหรับตัวระบบ CRM